นะครับศิลปวัฒนธรรมผีตาโขนนะครับเมือตาผีตาโขนนี่หนึ่งเดียวในจักรวาลนะครับผมจะว่าหนึ่งเดียว้ในโลกนะครับต้องไปที่เลยนะครับ
มาต่อค่ะ นี่เพื่อนหนูได้ลูกละโอ
ครับ น้องสุพ่อแพ้ในน้องสุครับ
พี่สุพี่สุพี่สุ
ลงยากนิดหนึ่ง
พี่สุทำแต้ม
เบอร์11ว่าไงเบอร์10เบอร์10เบอร์ 5 เบอร์5ว่าไงเบอร์5เมืองเลยเมืองเลย18ครับ18
น้อง
18ส่งไปครับส่ง18 13เมืองเลยครับเมืองเลยเมืองเลยเมืองเลย ออกนิดนึงครับสัมพันธไมตรีด้วยกีฬาครับ ครับเย็นเย็นโดยมุ่งครับโอ้ผมเมืองเลยเบอร์13ไปทุ่มสุดตัวเลยนะโอ้โหใจเกินล้านจริงๆเลยเนี่ยเบอร์ 13จากที่ไหนเนี่ยจากหน่วยงานไหนครับคณะวัสดุทรัพย์สินหรือคณะอะไรครับ
เมืองเลยนะคะ เดี๋ยว เล ยได้มาวิ่งกับอากาศของสุรินทร์เนาะเมืองช้างพี่นี่เย
เบอร์5โอ้น้องอุศรีจาโมดีนะครับเรื่องพัสดุต้องไว้ใจน้องนีนะครับพัสดุไว้ใจเขานะครับ
่ 84-14 นะคะ
เบอร์13ครับ13มาเลย เบอร์5ครับเบอร์5เบอร์5ไม่ใช่เบอร์กระมอนนะครับน้องสู้ครับ12ครับ
พี่สุ
12 ไงเอาไปแล้วครับโอ้โห
เย้พี่สุทำแต้มเป็น
คะแนน
86นะคะ
84ครับ เมืองเลยครับเมืองเลยเบอร์9ครับเมืองเลยเบอร์9เมืองเลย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 ราชวัฒน์เลยราชวัฒน์เลยเบอร์ 8 ราชวัฒน์
อ่ะ เลย อ่ะเลยได้แต้มไหมเลย
เมืองเลยยิงเลยโอ้โห้
เย 16
เป็นการชุดที่สวยงามที่สุดใน แมตช์นี้นะครับเมืองเลยนะครับ
16นะคะ
เอา
พี่สุ
น้องสู้น้องสู้ไงครับ
พี่สุเย
โอ้
้
เบอร์17ไม่ต้องใส่ตะกร้าก็ได้นะครับเอาไปทางอื่นก็ได้นะครับเบอร์17นะครับครับเมืองเลยเมืองเลยเบอร์18เมืองเลยครับเมืองเลยเบอร์ 18 เบอร์18 เบอร์ 18อ๋อ
อ่ะเลยได้ลูกค่ะ อ่ะ เย้น้องเบอร์ 14 สกัดไว้ได้
ครับครับ walking นะครับ walking ครับ อ๋อครับครับสุรินทร์มีปัญหาอะไรหรือเปล่าครับผม ประท้วงอะไรแล้วครับอ๋อไม่มีนะครับครับเจ้าภาพเป็นเจ้าภาพที่ดีครับ อ๋อกรรมการหล่อแล้วครับโอ้ครับครับครับลืมเลย ขอให้อภัยให้อภัยครับครับครับ เอาเมืองเลยเมืองเลยครับเมืองเลยเมืองเลยส่งมาครับเมืองเลยส่งมาส่งมาสุรินทร์สุรินทร์สุรินทร์น้องสุ
อ่ะพี่สุพี่สุ
รินทร์สุรินทร์โอ้
โอ้ โห
เข้าไปแล้วครับเบอร์17บอกว่าเอาตะกร้าไปอีกครั้งหนึ่งนะครับครับ
พี่สุมาทำแต้มแล้วนะคะ นี่มาเชียร์เพื่อนค่ะเมื่อกี้
เบอร์9 ครับเบอร์9 เมืองเลยเมืองเลยเมืองเลยครับ ตอนนี้เรากำลังถ่ายทอดสดนะครับ ผมขออนุญาตที่จะประชาสัมพันธ์
90 ต่อ 90-16 นะคะอ่ะ
การท่องเที่ยวของประเทศไทยของเราเพราะว่า
เดี๋ยวเรา
สุดยอดมากครับเมืองเลยกับเมืองสุดเมืองช้างนี่เป็นเมือง
เป็นกำลังใจให้เลยกันนะคะ
หมู่บ้านที่ใหญ่ที่สุดในโลกครับเมืองเลยเป็น